เพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังแบบเจอปัญหานะคะเงินไม่พอใช้ชักหน้าไม่ถึงหลังเงินเดือนออกปุ๊บหมดปั๊บทันทีนะคะเพราะว่าทำงานได้วันละ300 500เฮ้ยเราซื้อของได้น้อยลงนะคะเพราะว่าของราคาสูงขึ้นเงินเฟ้อนะคะ ใครเป็นเหมือนกันบ้างกุ้งเป็นกุ้งเจอนะคะใครเป็นเหมือนกันบ้างถ้าใครเป็นเหมือนกันพิมพ์มาเลยว่าเป็นเหมือนกันเลยจ้าเนาะและทีนี้กุ้งไปเจอนะคะแอปพลิเคชันนะคะปลูกกล้วยดิจิตอลออนไลน์มันจะช่วยแก้ปัญหาคลี่คลายเหล่านี้ให้หมดไปนะคะด้วยงบ300 บาท ข้อดีนะคะเราจะได้แบบว่า เราจะมีเงินช้อปปิ้งเราจะมีเงินเหลือเอาไปซื้อในสิ่งที่เราต้องการหรือจะเก็บสะสมเงินไปเก็บสะสมซื้อทองอะไรก็ได้ตามใจชอบนะคะ เพราะว่าข้อดีคือ งบ300แล้วเงินมันจะเข้าวนๆซ้ำๆวนซ้ำๆเพราะว่าตอนแรกเราต้องช่วย AI ทำงานก่อนนะหลังจากนั้นอ่ะ AI เขาจะช่วยเราขายกล้วยขาย ช่วยเราขายผลไม้นะคะแล้วเงินมันจะเข้าวนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมันทำให้เราอ่ะมีเงินช้อปปิ้งจากแอปซีวิไลมอลนะคะเขาสร้าง item เด็ดจากการ หากำไรจากการปลูกกล้วยนะคะ เงินเข้าซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะถ้าใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้มาเลยนะคะแล้วก็ ทักเข้าไปในบ้านสีฟ้านะ อริยาพรอักษรดิตนะคะอริยาพรอักษรดิต แล้วแบบเราจะได้รู้ว่าอ๋อเขาปลูกกันยังไงเงินมันเข้าซ้ำแล้วซ้ำอีกยังไงนะคะ เราจะได้ไปเรียนรู้กันแล้วปัญหาที่เราเจอนะคะมันจะคลี่คลายจะดีขึ้นดีขึ้นค่อยๆหมดไปแล้วเราจะมีเงินเหลือๆนะจ๊ะ สอบถามมาในบ้านสีฟ้านะ